อะไรครับ
ลูกพี่มึงไปไหนอ่ะ
ลูกพี่ผมตายอยู่ตรงละไม่รู้ครับไม่รู้
ลูกพี่มึงตายอยู่ที่ไหน
พูดเลยไหม
เออ
ตายอยู่ท่อนั่นนะ
เป็นไปไปเลยมึงเอาอาหารรถไปเลย
ไปนี่ไปไปคุณไปลุง
ไปไปไป
เจอผมคำแรกก็ไอ้นี่เลยด่าเลยอะ
ด่ามึงทำไมวะ
ต้องตีเลยเขาด่าอย่างเงี้ย
มึงก็ถามมาต่อยเลยไอ้เฮียถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไปหนึ่งพี่ไปกับลุงแม็กก่อนลุงแม็กไอ้นี่ลุงแม็กพาเพลิน ที่พี่คืออะไรวะ จะมาพาลุงแม็กไปพาเพลินก่อน
ไม่ชอบดูแล้วเด็กการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะตอนเนี้ย
พาเพลิน
เดี๋ยวนี้การ์ตูนญี่ปุ่นมันจะทำฉีกแนวแบบ
ไม่รู้อะไปหาพี่ตีไปหาพี่ตี
เกิดใหม่หรือไม่เอ้ย
นอนเป็นชั่วโมงแล้วแล้ว
พระเอกพระเอกเก่งแต่ไม่รู้ตัว
โม้อะไรก็ไม่รู้
พระเอกเก่งแต่ไม่รู้ตัว
ช่างมันเถอะ ทีผม
การ์ตูนญี่ปุ่นตอนเนี้ยมันสู้ตลาดเกิดใหม่ไม่ได้อะดิกับพระเอกเทพพระเอกเท่อะมันไม่ได้เว้ยคือ ญี่ปุ่นแม่งทำพระเอกโง่
ลุงนี่รถมันโดนบัฟแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันแรงขึ้นนะนี่สามร้อยอาร์ก็โคตรแรงเลย
บัฟเหรอ
เนี่ยบัฟ
คิดไปเองเปล่า
ผมไม่ได้คิดเองผมว่าเนี่ยผม ให้พี่ๆผมไปลองก็บอกเออมันเหมือนจะบัฟขึ้น สามร้อยอาร์ก็เหมือนจะแรงขึ้น ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือมันบัฟจริงนะ แต่ผมว่าผมไม่ได้คิดไปเองหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคุณพี่ตีกัน ตีพี่ตกโอ๊ยขอโทษครับ ใส่ว่าอาตีเรา อาตีเอ้ยเจอแล้ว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 นี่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 
ไหน
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นนี่นี่นี่
เออ
ลุงแม็กลุงแม็กนี่ฝั่งตรงข้ามนี่ฝั่งตรงข้ามนี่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 
ไหน
นี่ลุงแม็ก
ไหนอะ
นี่ข้างหน้าพี่เนี่ย
กูไม่เห็น
หัวส้มเนี่ย
ไหน
นี่อ่ะ
นี่เหรอ
อ่ะแม่น
มันไปอยู่แก๊งอะไรเขาใส่ชุดสีส้มอะ
ไม่ขอออกเลยมั่ง
อะไรนะ
โอ้โห นี่พามาทั้งเซ็ต โอ้โห
มึงแม็กถามว่าลูกพี่มึงไปไหนนะ
โอ้โห ว่าครับลุง
เปล่าไม่มีอะไร
ไปออกแก๊งมาดิ
ใช่เหรอ
แต่เอาแล้วลุงแต่งตัวธรรมดาทำไมเนี่ยออกแก๊งงั้นอ่ะ
กูก็ออกมาแล้ว
เอาพี่ผายแล้วไป พี่ไปอยู่ไอยพี่หลังผมไปอยู่แก๊งผมด้วยแบบผมจะตั้งชื่อแก๊งไอ้นี่ทหารกองทัพทหารบกอ่ะ จะสร้างอะไรอ่ะ เนี่ยมีเนี่ยคนที่ใส่ชุดเกราะเนี่ยถ้าอยู่หมดอ่ะ
มึงอายุเท่าไหร่เดี๋ยวมึงอายุเท่าไหร่เดี๋ยว
อายุสิบสี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยที่ผ่านเกณฑ์กูนะ
อันกินกู
คือตอนนี้กูกำลังกูจะทำยูยูไม่เกินสิบห้า
เฮ้ยพี่ใครอายุไม่เกินสิบห้าบ้างในวอลเนี้ยโอ้โหยังไม่มีเลยนี่หว่า โอ้โหในวอลผมเนี่ย
โอ้ย
สามสิบคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูลั่นเลย
สิบแปดคนหนึ่ง ยี่สิบเก้าคนหนึ่ง
ไม่วอมึงสามสิบเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีคนหนึ่งสามสิบสามอ่ะโอซี
อย่างแก่สัตว์
เอ้าแล้วลุงอะ เจ๊นะ
ไม่กูกู กูสามห้าอายุเท่าไหร่วะเต๋
อ๋อ
สามเอ็ด ใช่ป่ะ
เออ
พศสามห้าอายุเท่าไหร่วะ
เออยี่ยี่ยี่หก
ยี่สิบหกใช่ยี่สิบหก
สามสามลุงสามสาม
อ้ากูสามสามแล้วเหรอ ก็เฮียแล้ว
จริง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 
ใช่เหรอวะ เอ้ยมันต้องเขียนว่าอะไรวะ หนึ่งก็ สามโอ้ย
เอาลุงขึ้นมาไปรถพี่ตี
เฮีย
เอาเอารถคันนี้แหละช่างมัน เอาไปรถพี่ตีดีกว่าปะ
ไอ้เฮียกูสามสามแล้วว่ะ
ไม่ผิดรถพี่คันพี่คัน
ไอ้สัตว์
โอ้ยธรรมดาสัจธรรม จำไว้ว่าอายุสามสามนี่มีครั้งเดียวนะอยากทำอะไรต้องทำ
เฮ้ยพวกพี่เป็นประชาชนนะพวกลุงเป็นประชาชนใช่ไหม
ใช่
เออไปเล่นดอกกันดีกว่าเราเลยอะ
ไอ้ประชาชนเหรอเออน่าสนใจนะ
ใช่ ใช่ไปเปลี่ยนชุดได้เหมือนกันอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว เอ้ยไอเต๋ไอเคียบ๊อบอะมันบอกว่ามันไม่เจอบอทเลยเว้ยวันเนี้ยแสดงว่าหลังตีหนึ่งอะเราเจอแต่บอทเว้ย
ดีปะ ครับ
ไอ้บ๊อบ
เราไปเล่นตอนนี้เลยไหมล่ะ
ได้
ฮัลโหลพี่ผมผมพี่
อยากปั๊มเวลอยู่
พี่หวังไปไหนวะ
เออ เวลยังปืนยังไม่ได้ถึงไหนเลยนะ
ผมผมไปเล่น airdrop กับผมไปเล่น airdrop กับพี่ตีกับลุงแม็กเนี่ย
เดี๋ยวไปเล่น airdrop อะไรอะ
พี่ลองเข้ามาดูดิ
เสื้อมึงเรียกอะไรเสื้อมึงเรียกอะไรเสื้อมึงเรียกอะไร
เออใช่ใช่ใช่เอาออกมากันหมดละ
เสื้อน้องเลข
พี่ลองเข้ามาดูดิ ใส่ชุดอะไรที่ง่ายๆหน่อยอะ
หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เนี่ยได้เลย เนี่ยแหละเสื้อนี่แหละ อืมไป
เลขอะไรวะ airdrop เลขอะไรวะเลขหนึ่ง
ไม่ใช่ก็มี airdrop เดียวประชาชน
เอางี้มึงอยากอยู่แก๊งกูไหม
อยากอยากครับ
งั้นมึงไปหาเด็กอายุไม่เกินสิบสามมาห้าคน
เดี๋ยวนะ
ไม่เกินสิบห้ามาห้าคน ไม่เกินสิบห้า
ไม่เจ็ดสิบ ผมไม่มีคนรู้จักอายุประมาณนั้นมีแต่
งั้นมึงก็ไปหามาภารกิจมึง
สิบแปด ครับ พี่เกตพี่เกตอายุเท่าไหร่นะ ไว้ก่อนเลยลุงแม็กจะชวนเขา เห็นว่าเห็นว่าในในในทวิตอะ
อายุไม่เกินสิบห้า
เอาวะ
ได้มึงลองคิดแม่กูอ่ะจะเอา
โอ้
เจ เค มาประมาณสักสิบคนสิบสองคนใช่ป่ะมันยี่สิบห้าใช่ไหมแล้วกูอ่ะจะให้ เจ เค มันจับคู่คู่กับเด็กคนนั้น แล้วก็สมมติถ้าไอเด็กเนี่ยให้ทำการบ้านใช่ป่ะมึงก็ต้องไปสอนถ้าไอเฮียนี่เกรดไม่ดีก็คือ
อืม
มึงก็ไม่ได้ของรางวัลเดี๋ยวกูจะมีของรางวัลมาแจกด้วย
โอ้
มึงไปหาเด็กที่ไม่เรียนนะ เด็กที่แบบเสเพอะ
ผมไม่มีดิ
เอกเลกเซ เกเรเสเพเรียนใหม่จบพ่อแม่เรียกว่าลูกบัดซบอะ
เฮ้ยมีหัวไหล่กูบอกว่ามีเก้าขวบคนหนึ่งไว้ยมึงไปหามาดิ
โอ้ยโอ้ยที่พูดถึงเก้าขวบพี่ไอเด็กคนนั้นมันเก้าขวบแต่แม่งเลื้อนชิบหายเลยอะ
มีเหรอ
มีคนหนึ่งแม่งเลื้อนชิบหายเลยอะ
มึงไปหามาดิมันมันอยู่ไหนวะ
ผมไล่ฆ่ามันผมไล่ฆ่ามันทุกวันอะ
มึงไปหามาดิ
มันจนมันเรียกผมไอ้ตีไอ้ตีอะ
มึงไปหามาดิมึงไปหาดิเด็กเก้าขวบอ่ะ
มันไปไหนแล้วตอนไปไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้เมื่อคืนวันนี้ผมไล่ฆ่ามันเป็นร้อยรอบอะ ไล่ฆ่าจนกว่ามันจะเนี่ย
ไอ้ตินี่มันรู้จักคนเยอะจริงลุงไว้ใจ
เหรอ
ใช่
ได้
ไปไหนก็มีแต่คนทักอะ
ทั้งเมืองอ่ะ
เรียกหมดอะแล้วก็ไม่รู้เรียกกูกูจำไม่ได้ใครใครสักคนจำใครไม่ได้สักคน ชิบหายแล้วล่ะ พี่ตีมือปืนหน่อยพี่
ไอ้เหี้ยชุดชาวนามาตึม
ไอตีเล่น Battlefield ปะมึงเล่น Battlefield ปะ
ก็ไม่ไม่เล่นโอ้โหตังค์ไม่มีตังค์ คืออะไร Battlefield คืออะไรวะไอเกมปืนนั่นน่ะนะ
เออ
ไม่คอมมึงเอาไหวเหรอ
ไม่ไหว
คอมมันเอาไหวหรือเปล่า
ขนาด เฟรมเฟรมยังวิ่งอยู่สามสิบไอแปดไอแปดสิบอยู่เลย
ไม่แล้วมึงเรียนแล้วมึงเรียนอยู่ปะ มึงมึงเรียนอยู่ปะเนี่ย
อะไรนะครับ
มึงเรียนอยู่ปะ
เรียนอยู่
เรียนอยู่
มอะไรละมอะไรละ
ปิดเทอม
มสอง
มสอง
แล้วมึงเฮี้ยปะอยู่โรงเรียนอะ
รออะไรดูดบุหรี่เห็นบอกว่าดูดบุหรี่โดดโดดเรียนดูดบุหรี่ดูดกัญชา
โรงโรงเรียนโรงโรงไม่ โรงเรียนโรงโรงเรียนผมเยี่ยไม่ได้โรงเรียนผมเยี่ยคือโดนเลยอะ
ค้าม้า
แล้วแล้วบ่อยมึงขึ้นยัง มึงมาตอบสิมึงเรียนไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์กูถามมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
รู้มาถามอะไรแบบนี
มากู
้
เออถามเรื่อง
ให้ถามมาไม่มึงกูถามว่าหมอยมึงขึ้น
อ่า
ไม่ได้ถามโรงเรียนผมนี้ถามไม่ได้โดนตบปากแตกเลยนะโรงเรียนผม
ยัง ใช่เหรอแล้วมึงมีแฟนยัง
ไม่มี
ใช่เหรอแล้วมึงมึงหัวเกรียนไหม
ไม่เกรียน
งั้นมึงส่งรูปมาให้กูเดี๋ยวหกหกหกแปดหน้าตาเป็นไงวะเร็ว
โอ้โห
เคยเห็นหน้าแต่มันคล้ายๆสุพัฒน์อ่ะ
ๆใช่เหรอมึงเห็นแล้วเหรอ
อืมเคยเห็นแล้ว
มึงเห็นที่ไหนวะ เย้ยังหล่อเฮียดัดฟันสัตว์ยังหล่อเฮียหล่อเรื่องนี่หว่า
ดัดฟันเลย
ไอ้สัตว์
มึงมึงพลาดแล้วมึงดัดฟันแต่เด็กอ่ะกูบอกเลยมึงพลาดแล้วเขาต้องไปดัดฟันตอนโตเว้ย
เอามา โอ้
ใช่ปะเพราะว่ามันจะได้หล่อเว้ย
ลงเบอร์เอง
มึงจะถอดเหล็กก่อนไงไอ้โง่
อ๋อมึงจะถอดเลยก่อนแล้วมันจะไม่หล่อเหรอ
ใช่ถอดเหล็กก่อนจะไม่หล่อ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเรามีกันสองคนในสัตว์เอ้ย
ไอ้สิมึงใกล้สามสิบไปวะตอนเนี้ยมึงเท่าไหร่แล้วนะ
ฮะ
มึงใกล้สามสิบยัง
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกยี่สิบหกปีนี้ยังยี่สิบเจ็ดแล้ว
ใช่เหรอ ว่ามึงไม่ถึงสามสิบชัวร์มึงน่าจะโดนเด็กแบบเนี้ยกระทืบตายก่อน แล้วโรงเรียนมึงมีต่อยกันบ้างปะ
ไม่มีโรงเรียนผมต่อโรงเรียนผมเหรอ
เออ
โรงเรียนผมไม่นี่นะอันดับหนึ่งของสุพรรณนะ
อุ้ย
อ้าวมันเริ่มแล้วเหรอเอ้า
โอ้ยเปิดเลยเหรอ
เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
คบกูหน่อยคบกูหน่อย
ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนใจเย็น ใจเย็น
เฮ้ยไอ้ ตีระวังตี อย่าทำร้ายพี่ตีผม แหวะ อย่าพี่
คุย เหี้ย ห่วยได้เล่นแค่นิดเดียวเองไอ้สัส
เออ
คุยไปคุยมาตาย
ไอ้เหี้ยแม่งมันหมั่นมันหมั่นเราจัดเลย
ไฟหมัดไอ้เหี้ยตีเปล่า
เออมันได้ยินเสียงเราเราคุยเรายืนคุยปกติด้วย
เอ้ย แล้วแปลว่าไอ้ครอบครัว ไอ้ครอบครัวสี่ศูนย์สี่ยุบไปแล้วดิพี่ดาร์กไม่เล่นไปเลยเราประชาชนนะ เลยพี่ไม่เชื่อว่าเดินไปแลนแดงอ่ะมันต้องมีคนเข้ามาทักหนึ่งคนหนึ่งอะ
ทำไม
ไอ้เหี้ยวันๆเข้ามาทักใครก็ไม่รู้เจ้าจำไม่ได้ไม่รู้จักหรอก
แต่เราต้องฟอร์มทีมกันใหม่วะ
ลองจริง เนี่ยเดี๋ยวผมไปดึง
ลุงลุงมั่นใจนะลุงลุงลุงจะเป็นหัวหน้าหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมอ่ะ
ใช่
โอ้ย โรงเรียนผมแบบคือเด็กเด็กไม่ดีแบบอยู่ไม่ได้อะมันเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของสุพรรณนะ
เด็กกูนี่ก็ต่อยกันทุกวันเลยนะ
เฮ้ย ดี
โรงเรียนกูอะ
เอาดีๆโรงเรียนมึงเด็กไม่ดีอยู่ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
แล้วมันก็มีมันก็มีบ้างแต่ครูเขาจับไม่ได้อะ แต่แต่เป็นส่วนน้อยอะ
โรงเรียนกูนี่อึบตูดกันชิบหายเลยนะเว้ยรู้ป่ะเนี่ย
มึงฟังนะมึงโอ้โห
โอ้โหใจดีพี่
จริงโรงเรียนกูอ่ะ
คือ
เอามึงเคยเห็นผู้ชายชักว่าวให้กันไหมล่ะ
โอ้โหพี่
อ่ะ กูอ่ะเคยเห็นนะตอนหน้าต่อตาเอาจริงๆโรงเรียนกูอ่ะ
โอ้โห พี่ตีระวังระวังระวังบิน ถ้าเป็นไรในนี่บินไปแล้วไอพี่ว่าไง กับพี่แม็กลุงแม็กเนี่ยโคตรโคตรมัน
โคตรหมัดอะไรของมันวะ
แม่งหัวยังป่อไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยขอเล่นก่อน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 
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ กูตายหมดนี่นะทั้งนั้นอ่ะ
มึงก็บอกเขาสิว่าขอเล่นก่อน
กูตีถังเนี่ย ตายหมดนี่นะ
ยาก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  ไอตีไปหาไอตีดิไปหาไอตี
ไหลเป็นขี้เลย ไหลเป็นขี้เลย
เอาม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 า
อ๋อนี่ไง ขี้เลย ตาเอาไม่ตา ปูแล้วนะเฮ้ย
ไปไปช่วยตีก่อน
ตายแล้ว โอ้ ไม่โดน
เยอรมันไม่ใช่แบบไม่ใช่ไทยไทยสิสัตว์ ไทยสิเฮีย ที่กูเห็นราคาตากูยังจำติดตาจนถึงทุกวันนี้เลยท่อระบายน้ำไอ้สัตว์ กูยังจำได้ไม่มีวันลืมอ่ะไอ้เชี่ยในเรื่องจริงที่กูพูดเนี่ยเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องโกหกนะ กูเห็นคาตา ไม่เด็กเด็กสมัยผมมันต้องบอกงี้เด็กสมัยผมมันไม่มีสระว่ายนงว่ายน้ำหรอกนะก็คือมีแค่คลอง มีแค่คลองอย่างเดียวที่เล่นกันอะโดดน้ำคลองอย่างเงี้ย แล้วก็ประวัติศาสตร์มีคนเล่าว่าตรงนี้มีคนตายเยอะๆนู่นนี่นั่นมึงต้องเล่นถึงตรงนี้วันตอนนี้นะอย่าเล่นถึงตอนกลางคืนนะมึงจะโดนดึงขา ใครเด็กรุ่นผมอาจจะรู้ไว้ว่าสมัยเราที่เราเล่นกันอะมันไม่มีการที่นั่งเล่นคอมแล้วมาคุยกันแบบนี้นะเว้ยคือมันคือการ เจอคน เวลาเราเล่นกันอะนะทุกอย่างมันคือการเจอกัน ยุคผมอะมันไม่มีแบบว่าเด็กที่มานั่งเล่นโทรศัพท์นะไม่มีนะ ใช่ปั่นจักรยานใช้ไอ้ขวดพลาสติกอะใส่เข้าไปในล้อให้มันมีเสียงเหมือนมอเตอร์ไซค์นะสมัยนั้นนะ
เหี้ยงานนัวจัด
ไอ้เฮียนัวจังวะ เจอดิลูกแก้ว เป่าหนังยางอะไรประมาณสมัยนี้ไม่มีแล้ว มีแต่คนมีแต่คนคิดถึงนะสมัยก่อนอะ แต่ถามว่าสมัยนี้ดีไหมดีไม่ไม่ต้องออกไปไหน พับกระดาษรถเออพับกระดาษรถทุกวันนี้ยังจำวิธีพับได้อยู่เลยนะกระดาษรถอะ กระดาษแล้วก็เป่า ทุกวันนี้ยังจำได้อยู่เลยว่าพับยังไง
ออกด้วยครับ
มันเกิดมาไงเนี่ย
มันก็ไปวัดไปโรงพยาบาลไงลุง
เอาเหรอ
ใช่วัดไปโรงพยาบาลมา ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ไอ้เหี้ยเด็กนี้มันขยันจริงนะเนี่ยมันไปเกิดโรงพยาบาลแล้ววิ่งมาหาเราไอ้ตีไอ้เหี้ยเด็กคนนี้มันเอาเรื่องนะ
อะไรวะทำไมเรา ขับรถ ใครก็จะวิ่งมา
เฮ้ยไป ไปเจอกันแลนด์ม่วงพี่เดี๋ยวผมเอารถผมไปเก็บก่อนผมไม่มีตังค์พารถละ
มันบอกมันบอกว่าทำงานเป็นพนักงานในร้านมีแต่เงินไหลออกไม่มีเงินเข้าเลย
ว่าเด็กพนักงานไหนร้านมึงเหรอ
เออ
แล้วมึงไปเจอมันยังไง
มีแต่เงินไหลออก
ไอ้เด็กเหี้ยน่ะ
เอ้ย ก็แม่งแต่งตัวเหมือนกันแล้วเปิด stream snipe อะไว้เสียงอย่างดังอะไอ้เหี้ย
ก็ที่กูมาหามึงอะมันบอกว่าผมรู้ว่าอยู่ไหนแล้วมันก็พากูมาหามึงแล้ว
เฮ้ย เงียบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มึง snipe ได้เว้ยมันไม่ผิด ถ้า snipe แบบถูกวิธีอะเข้าใจป้ะมันไม่ผิดเว้ย snipe แบบเนี้ยได้ เอาไอ้เหี้ยก็มันไม่ผิด
แล้วมันดักมึงมาตอนตอนกูอารมณ์เสียแล้วกูบอกเลยมึงก็บินไปแล้วไอ้เหี้ย โชคดีมากอะที่กูอารมณ์ดีตลอดตอนที่มึงมาเนี่ย จะหลุดจัดเลย
ลุงแม็กซ์เสกปืนให้หน่อย
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ไม่อะไรไม่อะไร
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูอยากให้มึงมาตอนไอ้นี่ว่ะช่วงที่พวกกูลั่นๆอ่ะ มึงไม่มีโอกาสได้พูดคำพวกพวกนี้หรอกเวลาอยู่กับพวกกูอ่ะ
อ๋อ
กูเป็นคนวัยแก่เกษียณแล้วน้องเอ้ย วัยผมงอกอะไรเงี้ย
แล้วมึงเคยชักว่าวปะมึงเคยชักว่าวปะ
ไปซ่อมดิ
อ่ะ มึงเคยชักว่าวปะ
ไหว เหมือนไม่มีอะไรถามเด็กไอ้เหี้ย โอ้ แต่เอ้ย มึงซ่อมเร็วๆดิ
เฮ้ยถ้าอย่างนี้เด็กสมัยนี้มันก็สบายดิเวลาทำกันบ้านก็เปิดแชทอย่างเดียวอะเดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยนะ
ถั่วต้ม
เฮ้ยมึงเวลามึงทำการบ้านมึงเปิดแชทนู่นนี่นั่นเปิด Google Google ปะ
เปิดดิ
หรอเฮ้ยเหี้ยสบายอย่างวะสมัยกูไม่มีนะต้องให้พ่อมานั่งจี้นะเว้ยมึงรู้ปะตอบผิดทีโดนตบ
เปิดดิ
เออ
กระบาลอ่ะ
อันเนี้ยวิชาคณิตมันมีเฉลยหมดแล้ว
อ๋อหรอก็รู้ก็รู้แต่สมัยกูไม่มีไงสมัยกูคือทำไม่ได้คือโดนตบกระบาลอย่างเดียวเลยนะ
ใช่เหรอ แต่มันต้องแสดงวิธีทำด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็เขาก็แสดงให้เหมือนในเนี่ยในคลิปอะ
รอ
มัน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 แบบว่าทำแบบเหมือนเลยอะ แต่ครูบางคนแม่งก็จับได้อะ
ไอ้เหี้ยมึงก็เกรียนกันจัด เออมันต้องจับได้ดิ
กูเหมือนว่า
มันต้องจับได้อยู่แล้วแหละเพราะว่า
กูไปดูคลิป
แล้วการบ้านมึงทำบ้างปะเนี่ย
โอ้ยปิดเทอมแล้วไม่มี
เอาหรอ
แทงไปบนรถอะ
ติดศูนย์มันอะ
ไม่ติดมันปิด
ติดศูนย์ติดอะไรมันอะ
ไม่ติดไม่ติดได้สามจุดห้า
ปิดเทอมแล้วทำอะไร
เย้
นั่งชักว่าวดูหนังโป๊ใช่ไหม
เล่นเกมทั้งวัน
เย้ เย้
เชื่อไหมกูไม่เคยเห็นมันตีใครตายเลย กูดูดิขนาดตีหัวเขาอะยังไม่ตายอะเต๋
เอ็น บับไม่รู้
อุ้มไม่ได้
ตีหัวใครไม่ตายเลยวะเฮ้ย อยาก
ทำไมหัวกูนิ่มจังวะเนี่ย
โอ้โห อุ้ยลั่นจัด
ตีตีตี ไอ้เหี้ย มึงช่วยเพื่อนหน่อยดิวะโอ้โหไอ้สัตว์สี่คน <laughs> ข่วย ไอ้เหี้ยตีตีกระบาลกูไอ้สัตว์ ลุงพีเช็คบอกให้ลีโอเนลไปทำอะคาเดมี่ลุงว่าไงโอ้โห ยาก เนลมัน ไม่อยากทำแล้วมันเหนื่อยเนลมันเคยลองแล้วมันเหนื่อยเว้ย แต่น่าสนใจนะ ท่อคนเยอะไอ้เหี้ยตอนนี้คนเนี่ยร้อยยี่สิบหกอ่ะจะเที่ยงคืนอ่ะห้าร้อยอ่ะแก๊งใหม่อ่ะมาลงได้นะผมบอกให้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตามใครเลยนะขนาดอะคาเดมี่ไอ้แก๊งที่ผมอยู่อ่ะไอ้ภัยพิบัติอ่ะยังโดนเลยได้โดนแก๊งไอ้เหี้ยเซิร์กสร้างไม่กี่สร้างแค่วันเดียวอ่ะแต่ละคนไม่มีของเหี้ยอะไรเลยพวกกูยังแพ้มันตามทันได้อยู่แล้วไม่กดเดี๋ยวให้ตีมันมาชุบขี้เกียจเบิกรถได้ดิเดี๋ยวมันก็เบิกรถมาช่วยเราไอ้ตีมันไปแล้วนั่นอ่ะเหี้ยท่อแม่งคนโคตรเยอะตอนนี้ผมรู้สึกว่าภาพดีขึ้นนะแชทภาพภาพสคริปต์ตอนตีอ่ะผมรู้สึกว่าดีขึ้นนะตอนคลิปตีดีขึ้นนะ